สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานกล้องวงจรปิดแบบภายนอกนะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องแบบมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ กล้องตัวนี้สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ มีซีลกันน้ำกันฝุ่นอยู่หลังเครื่อง เวลาใช้งานต้องปิดซีลนี้ให้สนิททุกครั้งนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้ในตัวกล่องจะมีอะแดปเตอร์ มีสายชาร์จ มีฐานยึด ในการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ให้เราทำการสแกน QR Code เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ เราจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เราทำการเลือกเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน กดติดตั้งครับ ในการเริ่มต้นใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ให้เราทำการล็อกอินแอปพลิเคชันโดยใช้ True ID นะครับ ในการล็อกอินผ่าน True ID นะครับ ท่านสามารถใช้เบอร์มือถือของท่านได้เลย หรือใช้ True ID ที่ท่านมีอยู่แล้วก็ได้นะครับ หลังจากที่เราจัดการกับแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการเตรียมอะแดปเตอร์เพื่อใช้ในการชาร์จตัวกล้องนะครับ เสียบเข้ามาแบบนี้นะครับ ที่ตัวกล้องนะครับ ให้เราทำการเปิดซีลกันน้ำออกอย่างนี้นะครับ แล้วเอาสายอันนี้เสียบเข้ามานะครับ แบบนี้ เมื่อเราเสียบปลั๊กอะแดปเตอร์ชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวกล้องจะมีไฟสีขาวขึ้นแบบนี้ อันนี้คือกล้องอยู่ระหว่างการชาร์จครับ ในการเพิ่มอุปกรณ์ลงไปในแอปพลิเคชันนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราทำการกดปุ่ม power ด้านหลัง 1 ครั้งครับ ในแอปพลิเคชันนะครับ ให้เราทำการกดปุ่ม add device continue Wi-Fi ที่ต้องใช้นะครับ จะต้องเป็น Wi-Fi 2.4 เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการใส่ password ลงไปนะครับ กด continue นะครับ เราจะได้ QR code อย่างนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อเราได้ QR code ตรงนี้แล้วขั้นตอนต่อไปคือการนำกล้องเข้ามาสแกนอ่าน QR code อย่างนี้นะครับ เมื่อเราได้ยินเสียงพร้อมของตัวกล้องแล้วนะครับ ให้เราทำการกด I heard a prompt ตอนนี้นะครับกล้องได้ทำการ add ลงในแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว เรากด Done นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้กล้องเข้ามาสู่หน้าเมนูหลัก พร้อมให้เราใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราสามารถเข้าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดของเราได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้เป็นการเริ่มต้นการใช้งานกล้องวงจรปิดของ True X ครับ